เกมนี้เรามากับกล่อง M4 ครับผม เป็นกล่องที่ได้มาจาก Battle Pass ครับ กล่อง M4 นี่แต่งมาถือว่านิ่งใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวผมนะ แล้วข้างหลังมีคนปาสโมกด้วยครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นบอทปานะ แต่เสียงเท้ามาแบบนี้ไม่น่าจะใช่บอทแล้วครับ ยิงเข้าหัวพอดีครับผม แต่ว่ามีมากกว่าหนึ่งแน่นอนครับ เก็บไปอีกหนึ่งครับผม โดนแสงแยงตานี่ยิงแทบไม่โดนนะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีคนมาแล้วครับ เหมือนว่าเพื่อนเขาอีกคนนี่จะอยู่ข้างนอกนะ ใช้เวลานี้รักษาตัวเลยครับผม มาคนเดียวแบบนี้นี่ค่อนข้างจะเสียวหลังนิดนึงครับ เหมือนจะมีอีกตี้เข้ามายิงตี้ข้างหน้าเรานะ ข้างนอกนี่น่าจะมี2ตี้แล้วครับ น่าจะไล่ยิงกันอยู่ครับผม เราจะไม่ยุ่งครับ รอจังหวะที่เขาเผลอนะ มีทั้งคนทั้งบอทครับผมอยู่ตรงนี้ หา option เพิ่มเติมนิดนึงครับ เกราะที่ได้มาค่อนข้างจะบางนะ วันนี้มีเกราะ6ให้ใส่ครับ แต่ว่าเกราะเหลือแค่38ครับ มี option ให้เล่นอยู่นะ ถอยไปดูของนิดนึงครับ ก่อนจะถอยนี่ข้างหน้ามีเสียงปืนเพียบเลยครับ ข้างในคลังแสงนี่เหมือนว่าจะเปิดแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ ของในเกาะนี่ของเพียบเลยนะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเกาะเล่นครับผม ข้างนอกนี่เหมือนว่าจะบวกกันยังไม่เสร็จนะ ยังมีเสียงเท้าอยู่ใกล้ๆเลยครับ เจอคนหนึ่งข้างหน้าตรงต้นไม้ครับ ยิงเข้าหัวพอดีเลยครับผม คนนี้ไม่ตายครับ กระสุนหมดก่อนนะ ถ้ากระสุนไม่หมดนี่น่าจะได้2ตัวครับ ตรงข้างๆเรานี่น่าจะยังมีคนอยู่ครับผม บอทยังยิงอยู่เลยนะ ในเมื่อข้างในคลังแสงไม่มีคนเข้าเราก็ไปแวะเปิดนิดนึงครับผม เผื่อจะได้ของแดงครับ ข้างนอกนี่ปล่อยให้เขาบวกกันไปก่อนนะ ส่วนเราก็วิ่งเปิดเซฟรอครับ แหมนึกว่าจะได้ของแดงครับ เปิดมาแบบนี้ไม่มีหวังเลยครับผม มีแค่1ซ่องนะ วิ่งไปเปิดเซฟ3อันข้างนอกยังบวกกันอยู่เลยนะ แล้วมีคนวิ่งอยู่ข้างหน้าครับ แถมตรงนี้ยังมีคนตายอยู่ด้วยครับผม เกมนี้ข้างในข้างแสงนี่ไม่มีคนเข้าเลยนะ มีแต่คนที่บวกกันอยู่ข้างนอกครับ ตอนนี้คือเราทำได้แค่ดักรอเขาเข้ามาเก็บของนะ ถ้าวิ่งไปชาร์จนี้ไม่น่าจะไหวครับ เก็บไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งอยู่ข้างนอกครับ เกมนี้บอกเลยว่าเป็นล้านแน่นอนครับถ้าออกได้นะ ข้างหน้านี่หรือเหมือนว่าจะมีแค่ตัวเดียวนะ แต่เราก็วิ่งชาร์จเขาไม่ได้ครับ เกาะเราใกล้จะแตกเลยนะ ตอนนี้คือกะว่าจะเก็บของแล้ววิ่งหนีนะ แต่ว่ารู้สึกเสียดายนิดนึงครับผม กระเป๋าใหญ่อยู่ตรงนั้นครับ ตอนนี้ได้มูลค่ามา 640,000 แล้วครับ ถ้าจะถอยก็น่าจะถอยได้ครับ เสียงเท้าเหมือนจะวิ่งเข้ามาแล้วครับ ตัวนี้นี่ล่อตาล่อใจอย่างมากเลยครับผม ไม่เข้ามาสักทีนะ แถมยังมีระเบิดแบบนี้นี่ค่อนข้างจะอันตรายครับผม ตอนแรกกะจะนอนยิงตรงนี้นะแต่ว่าคิดไปคิดมาถ้าปาระเบิดมานี่น่าจะหนีไม่ทันครับ แหม่โผล่นิดเดียวนี่โดนยิงเลยครับผม ลั่นกระสุนช้าไปนิดนึงครับ อดเลยครับผม มาต่อเกม2ครับ เกมนี้นี่เราส่งตี้มาด้วยครับผม แล้วคลังแสงฝั่งโน้นนี่เหมือนว่าจะวิ่งมาเปิดเซฟฝั่งนี้แล้วครับ เก็บไปหนึ่งครับผม จังหวะที่เขาใส่กระสุนพอดีนะ เสียดายที่เกาะ5เขาแตกนะครับ กระเป๋าเขาก็ใหญ่อยู่นะ แต่ว่าผมไม่ชอบเป็นการส่วนตัวครับผม ไม่รู้ทำไมกระเป๋าที่ไม่ชอบมักจะไม่เก็บครับ ของในเซฟก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ วิ่งหาเซฟต่อไปครับ แล้วเพื่อนเรานี่วิ่งไปเปิดเซฟแล้วครับผม เรายึดห้องนี้เลยครับ หานั่งยัดกระสุนนิดนึงครับผม ถ้ากระสุนหมดกลางคันนี้แย่เลยครับ แต่เหมือนยังไม่ใส่กระสุนเลยครับผม มีคนวิ่งมาแล้วครับ เก็บไปหนึ่งครับ แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเท้านะ เพื่อนเราอยู่ตรงนั้นนี่น่าจะปลอดภัยครับผม เก็บของได้เลยครับ คนนี้ก็ใส่เป็นเกาะ5เหมือนกันครับ แต่ว่าเหลือศูนย์เหมือนกันอีกครับผม กำลังเก็บของอยู่ดีๆ เหมือนว่าจะมีคนวิ่งมาแล้วครับ รอรับตรงหน้าประตูเลยครับผม
Enemy detected.
แต่เหมือนคนนี้จะไม่เข้ามาครับ แล้วนั่งค้นของอยู่ข้างหน้าประตูนะ ดันอยู่ห้องข้างๆครับผม ยิงไม่โดนครับ ตอนนี้ลังเลอยู่ว่าจะดักต่อหรือว่าโดดลงฝั่งนี้นะ แล้วเพื่อนเราก็ไม่วิ่งมาช่วยด้วยครับ ไม่เจอตัวครับผมเหมือนจะหลบอยู่ในห้องครับ จังหวะนี้ยิงไม่ทันครับผมวิ่งถอยไปตั้งหลักเลยครับ ถอยมาเตรียมตัวยัดกระสุนนิดนึงครับผม
Still thinking to run? Something happens there.
เหมือนว่าตรงประตู1 นาทีนี่จะมีคนวิ่งเข้ามานะ ยังทะเลาะกับบอทอยู่ข้างล่างเลยครับ
I need support!
เราถอยไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่าครับผมอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัยครับ ไปเล่นตรงใกล้ๆเพื่อนเราดีกว่านะ ตอนนี้คืออยากได้เกราะเลเวลสูงกว่านี้ครับ ใส่เกราะนี้มารู้สึกจะไม่ปลอดภัยเลยนะ วิ่งกลับมาเล่นตรงใกล้ๆเพื่อนเราดีกว่าครับผม ตัวล่าสุดที่เรายิงนี่เพื่อนเราเก็บไปแล้วนะ น่าจะเหลือกันแค่ฝั่งนู้นแล้วครับ ส่วนเราก็ถอยมาตั้งตัวนิดนึงครับผม ตอนนี้คือรอเวลามาสักพักใหญ่แล้วครับ ทีนี้นี่ไม่ยอมมาสักทีนะ เพื่อนบอกว่าฝั่งนู้นมี2ตัวครับ รอจังหวะที่เขาเผลอดีกว่าครับผม วิ่งผ่านไปข้างหน้าตัวหนึ่งครับ เก็บไป1คิวครับผมตอนแรกนึกว่าเป็นบอทนะ เห็นเดินขาหักมาครับ ใช้เวลารอแค่ไม่นานครับผมก่อนจะมีอีกตัวหนึ่งวิ่งเข้ามานะ วิ่งมาเก็บของเพื่อนเฉยเลยครับ ตอนนี้คนน่าจะหมดแล้วครับผม ได้เวลาเคลียร์ของและกลับบ้านกันดีกว่าครับ ของในตัวทั้งสองคนนี่ไม่ดีเท่าไหร่เลยนะ ราคาก็ไม่ได้สูงเลยครับผม M16 เขานี่น่าจะดีแค่สโคปครับผม ที่เหลือนี่ไม่ดีเท่าไหร่เลยครับ เกมนี้ผมคิดว่าผมจัดกระเป๋าดีแล้วนะ น่าจะได้แค่นี้ครับผม ไม่รู้จะไปศึกษาที่ไหนเพิ่มเติมแล้วครับ เกมนี้กลับกันอย่างปลอดภัยครับผม รอดมาทั้งสองคนเลยครับ ได้มูลค่ามาแค่ 380,000 เองครับผม